ใครไม่ซื้อเอามาขายผมรับซื้อเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกชุดนี้จ่ายสดทันที หกหมื่นห้าพัน บาท ใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่ตอนนี้ร้อนแรงสุดๆฟังให้ดีนะครับตอนนี้เป็นที่เป็นกระแสเป็นที่พูดถึงร้อนแรงที่สุดณขณะนี้ฟังผมให้ดีนะครับห้าบาทปีสี่หกจ่ายสด หกหมื่นห้าพัน บาทครับห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกจ่ายสดชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทใครที่ดูอยู่ณขณะนี้พบเจอเหรียญห้าบาทปีสี่หกผมยินดีรับซื้อนะครับผมยินดีรับซื้อแล้วจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนนะครับฟังให้ดีครับใครที่มีเหรียญห้าบาทก่อนทุกท่านจะหยิบใช้หรือว่าเป็นเหรียญห้าบาทที่เก่าเก็บผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับมาพี่ๆจ๋าคนละไลค์คนละแชร์ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เทนเทนครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่สุขเลิฟครับสวัสดีพี่ธีรพลวงเลิศครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีชาลิฟครับสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่นันทรัตน์ครับอ่ะพี่จ๋า FC ทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ใครไม่ซื้ออย่างที่ผมขึ้นหัวข้อไปเอามาขายผมผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาชุดนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมีน้องท่านหนึ่งได้นำมาขายรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทครับรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน สวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีทุกท่านครับมาพี่จ๋าใครที่ดูอยู่ตรงนี้คนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจกันครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้หน่อยนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่ครับเหรียญห้าบาทนี่คือเหรียญห้าบาทครับมาครับแชร์ครับใครแชร์ขอให้รวยฮะห้าบาท จ่าย หกหมื่นห้าพัน ผมขอแชร์ก่อนนะครับ แชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยจริงๆนะครับขอบพระคุณครับมาพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่านะครับอย่าลืมนะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์ที่พี่ส่งมาหาผมเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันครับโอ้โหวันนี้ Facebook ปิดกันอีกแล้วสวัสดีพี่สุวรรณนะครับสวัสดีพี่เอครับ สวัสดีพี่เอธัญนันท์คิดถึงยังเลยสวัสดีพี่นัชชาครับสวัสดีพี่สมสุดาสวัสดีพี่คิดถึงคนครับอ่ะพี่จ๋าคนละแชร์ก่อนใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วพี่ธนพัฒน์แชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่จ๋าโดนปิดกั้นเละเทะอีกแล้วเนาะโดนปิดกั้นกันเละเทะอีกแล้วนะครับใครที่ดูอยู่ตรงนี้ขอความกรุณาคนละแชร์ด่วนๆคนละแชร์ด่วนๆอ่ะพี่จ๋าดูนี่ก่อนนี่คือเหรียญสิบบาท นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าทุกท่านดูให้ดีฮะเชื่อผมไหมสี่เหรียญสี่หมื่นจะเอาไปเก็บแล้วครับหยิบให้ดูรอบสุดท้ายฮะพี่พี่เชื่อผมไหมสิบบาทสี่เหรียญนี้ขายได้สี่หมื่นสวัสดีคุณสันตินันท์ครับสิบบาทสี่เหรียญขายได้สี่หมื่นบาท เชื่อไหมใครเชื่อพิมพ์เชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อครับ อ่ะมาใครเชื่อพิมพ์เชื่อมาใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแต่ถ้าเกิดใครเชื่อแล้วพบเจอเอามาขายผมได้สี่เหรียญสี่หมื่นครับเหรียญละหมื่นนะสวัสดีนะครับพี่ณติกานะครับสวัสดีพี่สุภาดานะฮะสวัสดีพี่มาไทยครับสวัสดีพี่น้อยครับสวัสดีพี่ภาคภูมินะครับสวัสดีพี่วรัญญาพี่จรัสนะครับพี่สมหวังนะครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับใครเชื่อไหมเนี่ย FC ตอนนี้สี่ร้อยกว่าท่านโดนปิดกั้นอีกแล้วครับ โดนปิดกั้นอีกแล้วสี่ร้อยกว่าท่านเชื่อหรือเปล่าเหรียญสิบบาทแบบนี้ขายได้สี่เหรียญสี่หมื่นครับไม่มีคนอยู่เลยเหรอไม่มีคนอยู่เลยเหรอสวัสดีทุกท่านนะครับมาครับมาครับนี่พี่มิตรท่านแรกมาแล้วเชื่อครับพี่นาวาท่านที่สองครับเชื่อค่ะขอบพระคุณครับพี่บุญศักดิ์แชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่วันนี้โดนปิดกั้นอีกแล้วนะจากสี่ห้าพันนะ กลับมาเหลือสามสี่ร้อยอีกแล้วครับไม่มีปัญหาครับสามสี่ร้อยเราก็ไลฟ์เหมือนเดิมครับโอ้โหขอบคุณคุณสันตินันท์ครับอ่ะเรามาดูกันนะก่อนทุกท่านจะหยิบเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ออกไปใช้สวัสดีพี่เอ๋ขอบคุณพี่เอ๋นะครับเชื่อขอบพระคุณครับก่อนทุกท่านจะหยิบเหรียญรุ่นนี้ออกไปใช้ขอบพระคุณพี่เด่นเด่นครับ เหรียญสิบบาทก่อนเราจะหยิบใช้หยิบขึ้นมาดูก่อนครับหากทุกท่านพบเจอเหรียญสิบแล้วมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกท่านดูนะหากทุกท่านพบเจอเหรียญสิบแล้วมีลักษณะแบบนี้ครับเหรียญละหมื่นนะ สิบบาทแลกเงินหมื่นครับสวัสดีพี่โตเมืองนนท์ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสิบบาทแบบนี้แลกหมื่นหนึ่งอ่ะพี่ดูนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับเห็นไหมครับเหรียญเนี่ยเป็นฝั่งพระเศียรทั้งสองด้านดูนะครับเหรียญสิบบาทถ้าเป็นฝั่งพระเศียรทั้งสองด้านหรือว่าเป็นฝั่งก้อยทั้งสองด้านแบบนี้น้องยินดีรับซื้อในราคาฟังให้ดีนะครับสภาพสวยๆอันละหมื่นนะ สภาพสวยๆเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทหมายความว่าเหรียญสิบบาทสี่เหรียญนี้ถ้าใครมีแล้วหยิบมาขายผมรับซื้อนะครับสี่เหรียญสี่หมื่นบาท สี่เหรียญสี่หมื่นบาทครับนี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญเด้อ นี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญเด้อใครที่รู้แล้วนะครับเหรียญสิบบาทขายได้พี่ๆก่อนจะหยิบไปใช้หยิบขึ้นมาดูก่อนนะครับหยิบขึ้นมาดูก่อนนะครับสวัสดีพี่อ้อยของหลวงครับเฮงๆรวยๆขอบคุณครับพี่มาดูให้ดีครับสิบบาทขายได้สี่หมื่นบาทครับมาครับพี่จ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องฮะแบบนี้เครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามครับกาน้ำชาใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านนะอย่างที่ผมบอกครับสามารถนำมาขายผมได้หรือติดต่อมาครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจออยู่ตามต่างจังหวัด สามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเหมือนกับท่านเดินทางมาเองนะครับส่งไปรษณีย์มาแล้วเราโอนเงินสดให้กับท่านทันทีครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งนี่มาครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาทางไลน์เลยเพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังน้องให้ดีนะครับกราบขอประทานอภัยนะครับตอนนี้พี่ๆส่งรูปมาโคตรเยอะ ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น ลายต่อวันฟังให้ดีครับใครที่ดูแล้วผมดูแล้วเป็นของที่มีราคาเราจะตอบกลับทันทีครับเราจะรีบตอบกลับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทันทีแต่ถ้ายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับลายมันเยอะมากมันตอบไม่ทันครับนี่ชั้นสองจะเป็นพวกเครื่องเงินนะ ชั้นสองตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองนะครับเข็มขัดเงินขันเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ทำจากเงินบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับเราจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนแบบนี้ชุดละแสนนะ ใครมีแบบนี้ชุดละแสนแสนห้าสองแสนแล้วแต่สภาพแล้วแต่ลายแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดไซส์ใหญ่แสนกว่าไซส์เล็กแบบนี้ก็แสนกว่าครับใครมีติดต่อมาใครมีแบบนี้ติดต่อเรามาได้แบบนี้ก็แสนกว่าครับมารับเงินสดเลยนะครับมารับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาเองเลยนะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับใครมีเครื่องเงินใครมีเครื่องกระเบื้องใครมีพระเครื่องใครมีพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กฮะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ครับผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะบางบ้านมีทีละเป็นร้อยองค์ครับฟังให้ดีนะครับบางบ้านมีพระบูชาทีละเป็นร้อยองค์แต่หลายๆท่านไม่รู้ว่าจะนำไปแบ่งให้คนอื่นบูชาได้ยังไงติดต่อเรามาครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาจ้ะอ่ะพี่จ๋า FC ที่ดูอยู่นะขณะนี้สี่ร้อยท่านครับขอคนละแชร์ครับขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กันแบบด่วนๆใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้น้องหน่อยครับมาพี่จ๋ามีอะไรไหมดูครับนี่พี่ๆดูนี่เมื่อคืนได้เช่านี้มาครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงครับสุดยอดนะฮะพี่ดูนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนะครับเป็นเหรียญเสื้อเกราะเมืองเพชรใครที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับให้ราคาตั้งแต่หลักพันถึงเหรียญหลักล้านนะครับย้ำนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านแล้วแต่บล็อกแล้วแต่สภาพแล้วแต่บล็อกแล้วแต่สภาพใครที่มีเหรียญทองแดงหลวงพ่อแดงแบบนี้หรือว่าจะเป็นพระอื่นครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะเพื่อนๆพี่ๆดูครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรายินดีรับเช่าหมดเลยนะ เรายินดีรับเช่าหมดเลยครับหลวงปู่ทวดพระเก่าพระใหม่พระกล่องฮะใครมีพระเครื่องติดต่อเรามาครับเรายินดีรับเช่าแล้วจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนนะ เรายินดีรับเช่าแล้วจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนนี่คือเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงแบบนี้รับเช่าเหรียญหลักหมื่นครับแบบนี้รับเช่าเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะใครที่มีแบบนี้ติดต่อเรามา ใครที่มีเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้ครับติดต่อเรามาแบบนี้รับเช่าเหรียญหนึ่งหลักหมื่นบางบล็อกหลายๆหมื่นนะครับบางบล็อกองค์หนึ่งหลายๆหมื่นใครมีติดต่อโอ้ยไลค์รัวๆขอบพระคุณครับไลค์รัวๆขอบคุณครับพี่ใครไลค์รัวๆให้น้องขอให้รวยนะโดนปิดกั้นกันเละเทะแล้วนะครับไม่เป็นไรครับอ่ะดูนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้เรารับซื้อเหรียญหลักหมื่นครับใครมีติดต่อเรามาฮะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนี่ครับมาวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับนี่คือเหรียญทองคำครับนี่คือเหรียญทองคำด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ใครที่มีเหรียญแบบนี้ที่เป็นเหรียญทองคำนะครับบอกเพื่อนๆนะฮะผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนมีเหรียญแบบนี้ติดต่อเรามาครับใครที่มีเหรียญทองคำมีพระทองคำมีพระอ่ะนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ฮะมีพระอันนี้เป็นพระปกโพหลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นพระปกโพไม่ใช่หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอ่ะทุกท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ท่านดูนะเดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อนะครับ ทุกท่านดูฮะดูไปด้วยกันครับดูไปด้วยกันฮะสังเกตไปด้วยกันนะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเนื้อหาคมชัดเพื่อนๆพี่ๆดูโพดิโพนี่ติดแบบเปียๆเลยนะดูนะครับโพนี่ติดแบบเปียๆเลยนะมันมีทั้งเก๊มีทั้งแท้นะดูกันให้ดีนะครับก่อนที่จะไอ้นี่นะดูกันให้ดีนะครับอย่างที่ผมบอกครับของเนี่ยหาโคตรยากแบบนี้ขายได้องค์หลายหมื่นแบบนี้ขายได้องค์หนึ่งเป็นหมื่นหมื่นบาทครับใครที่มีแบบนี้ติดต่อเรามาอ่ะเพื่อนๆพี่พี่จ๋าดูนี่ครับนี่คือเหรียญสองบาทครับนี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบอ่ะทุกท่านดูให้ดีครับใครมีเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบรุ่นนี้กดมาพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีทุกท่านครับเหรียญสองบาทรับซื้ออันละหมื่นนะ เหรียญสองบาทรับซื้ออันละหนึ่งหมื่นบาทอ่ะใครมีเหรียญสองบาทแบบนี้ติดต่อเรามาครับดูนะฮะหยิบเหรียญสองบาทของท่านขึ้นมาดูครับหากของทุกท่านเป็นแบบนี้ฟังผมไม่ดีนะผมรับซื้อเหรียญละหมื่นครับใครมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดไลค์รัวๆมา รอเพื่อนๆ FC ก่อนมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านครับยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยไอเหรียญสองบาทที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ยที่มันเป็นอันละหมื่นเนี่ยมันต้องดูยังไงมันถึงขายได้อันละหมื่นครับอ่ะใครที่มีพิมพ์คำว่ามี รอเพื่อนๆสองนาทีครับเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันครับใครมีพิมพ์มีมาเลยครับวันนี้ไปเร็วนะวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับใครมีพิมพ์มีมาเลยฮะ ไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ผมหน่อยเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะมันคืออะไรเพื่อนๆพี่ๆอย่าไปกดลิงก์นะมันมีเขาส่งมาเนี่ยอะไรเนี่ยแพ็คสบู่รับเงินสดอะไรพวกเนี้ยระมัดระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะนะตอนนี้นะครับระมัดระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะผมเจอผมก็บล็อกหมดเลยนะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญสองบาทครับใครมีพิมพ์มีมาก่อนสวัสดีพี่แม่ดาวครับสวัสดีทุกท่านนะ มาครับแพ็คสบู่ไม่ต้องครับแอดไอ้นี่ FC ของผมมีเงินทุกคนครับ FC ของผมรวยกันทุกคนครับมาครับเรามาดูกันครับ สองบาทรับซื้ออันละหมื่น ก่อนจะหยิบใช้ดูให้ดีครับเหรียญสองบาทสีทองเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆมีอยู่เกือบทุกบ้านอยู่แล้วครับ เพื่อนๆพี่ๆมีอยู่เกือบทุกบ้านอยู่แล้วครับแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี่ฮะก็อย่างที่บอกครับ ไม่เคยสังเกตกันจริงๆฮะไม่เคยสังเกตว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบเนี้ยมันขายได้จริงนะเว้ยมันสามารถขายได้จริงครับที่มาแหกปากเปล่าๆเนี่ยก็เพื่อต้องการจะซื้อครับซื้อไปเพื่ออะไรมีหลายท่านถามผมเนี่ยมีโครงการที่จะทำมิวเซียมนะครับที่สุพรรณเนี่ยเป็นมิวเซียมเกี่ยวกับของเก่าของโบราณทั้งหมดเลยนะครับเป็นโครงการเริ่มแรกนะครับนะก็คือต้องการระดมของพวกนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับฟังน้องให้ดีใครมีแบบนี้ติดต่อมา ใครมีเหรียญสองบาทสวัสดีพี่สุวรรณครับแบบนี้ติดต่อผมมาหากของทุกท่าน เป็นแบบที่ผมตามหาครับหยิบมาเลยครับดูนะฮะอ่ะเรามาดูครับ เรามาดูครับอ่ะดูนะลักษณะคล้ายกับเหรียญสองบาทมากๆเลยนะครับ มาครับกดไลค์กดแชร์ยังพี่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนสองบาทรับซื้ออันละหมื่นครับ สองบาทรับซื้ออันละหมื่นโหพี่ผมไม่เห็นยอดแชร์เลยอะยอดแชร์เพิ่งมีไม่ถึงร้อยเองอะพี่ผมว่าเลิกไลฟ์ดีกว่านะเดี๋ยวเอาไว้ คน Facebook เปิดแล้วค่อยมาไลฟ์กันไหมเอาไหมแบบนี้เอาไหมพี่ช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อยเป็นกำลังใจให้กันครับมาเรามาดูครับ ใครแชร์แล้วกลับงามๆพูดง่ายๆครับใครแชร์แล้วกลับงามๆขอบพระคุณครับไม่มีอะไรจะตอบแทนครับแต่เรามาดูนี่ครับผมสัญญาว่าผมจะมอบความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันครับอ่ะดูนะครับนี่คือเหรียญสองบาทครับ ขอบพระคุณไลค์รัวๆนะครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วนะ ดูด้านหน้าครับนี่คือด้านหน้าฮะนี่คือด้านหน้าของเหรียญเหรียญนี้ครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูฮะสังเกตได้ดีครับสังเกตได้ดีฮะแบบนี้รับซื้อละหมื่นครับด้านหน้าครับอ่ะดูด้านหน้าไปก่อนนะดูด้านหน้าไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูด้านหลังครับมาครับมาครับแชร์ไปก่อนนะใครไม่แชร์ขอให้ไม่พบเจอเหรียญแบบนี้ใครแชร์ขอให้เพื่อนๆพี่ๆหรือญาติของท่านเจอเหรียญแบบนี้แล้วเอามา นี่คือด้านหน้าของเหรียญสองบาทที่ผมหยิบมาให้ดู พี่สุวรรณแชร์สองครั้งครับขอบพระคุณครับพี่สุจิรายอดแชร์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับยอดแชร์สี่ร้อยขอบพระคุณครับ นะอ่ะดูให้ดีครับของผมมันยังขึ้นยังไม่ถึงร้อยเลยพี่สุจิราจ๋าดูให้ดีครับนี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบดูให้ดีนะครับนี่คือด้านหน้าฮะสังเกตได้ดีครับหากเรามองแบบนี้พระพักเหรียญนี้จะใหญ่กว่าเหรียญนี้เห็นไหมครับ พระพักของเหรียญขวามือจะใหญ่กว่าเหรียญแบบปกติทางด้านซ้ายมือ ใครที่มีเหรียญสองบาทแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาดูนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังครับเรามาดูด้านหลังนะ มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะสองบาทแบบนี้แลกอันละหมื่นนะฮะ ใครมีติดต่อด่วนๆใครมีติดต่อด่วนๆครับเรามาดูด้านหลังครับ เรามาดูด้านหลังกันนะ Facebook ไม่แจ้งเตือนแล้วใช่ Facebook ไม่รู้เป็นอะไรครับพี่จอนครับช่วงนี้ไม่แจ้งเตือนครับพี่ดูนะฮะ ดูแล้วจำแล้วนำไปปฏิบัติครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่มีจริงและมันสามารถพบได้จริงนะเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่มีอยู่จริงและสามารถพบได้จริงนะครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับลักษณะของเหรียญเหรียญนี้ซ้ายกับขวามันต่างกันเยอะไหมเพื่อนๆพี่ๆดูดิซ้ายกับขวามันต่างกันเยอะไหมครับซ้ายหน้าเหรียญเขียนสองบาทเห็นไหมขวามือเขียนหน้าเหรียญเท่าไหร่ครับ ใครเห็นหน้าเหรียญของเหรียญนี้บ้าง เขียนเท่าไหร่ครับ เขียนราคาสิบบาททุกท่านดูฮะเขียนราคาสิบบาทเพื่อนๆพี่ๆดูครับอยู่บนไส้สีเหลืองแบบนี้ใครที่พบเจอเหรียญที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ผมรับซื้อฟังให้ดีนะครับเรายินดีรับซื้อแล้วจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนราคาหนึ่งเหรียญฟังให้ดีนะขวามือเหรียญละหมื่นครับซ้ายมือเหรียญละสองบาทเพื่อนๆพี่ๆจ๋า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจให้รัวๆให้ผมหน่อยครับพี่นิดจ้าแชร์สองครั้งครับขอบพระคุณครับ ดูให้ดีฮะใครมีติดต่อเรามาครับสองบาทแลกหมื่นนึงฮะหากของคุณเป็นแบบนี้ครับ capture ครับใครมีมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญห้าบาทปีสี่หกกัน เดี๋ยวเรามาดูเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกกันเหรียญชุดนี้จ่ายเงินสด หกหมื่นห้าพัน ครับ เหรียญชุดนี้จ่ายเงินสดขอบคุณพี่นาแนนนี่ครับขอบคุณพี่มิตรครับเหรียญชุดนี้จ่ายเงินสดถึงอ่ะฟังให้ดีนะครับจ่ายเงินสดมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นห้าพัน บาทคือราคาของเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะ ดูนะครับขอบคุณครับอ่ะมีคนกดอยู่กี่คนเนี่ยมีคนกดเก้าอยู่กี่คนโอ้โหพี่จ๋าเละเละเละอย่างนี้นะครับ Facebook ปิดกั้นอีกแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาครับดูให้ดีฮะมาเรามาดูครับนี่คือเหรียญห้าบาทครับ นี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีพศฟังให้ดีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญที่กำลังร้อนแรงที่สุดณขณะนี้ฟังน้องให้ดีนะครับเหรียญชุดนี้มีน้องท่านหนึ่งได้นำมาขายผมแล้วรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาท ฟังให้ดีนะครับนำมาขายผมแล้วรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทจากเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ ฟังน้องให้ดีนะ ใครที่มีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับ หยิบขึ้นมาดูฮะเผื่อของทุกท่านเป็นปีตามนี้ครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ก่อนนะ ดูนะครับ หากเผื่อของทุกท่านเป็นปีตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับอ่ะเรามาดูเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้หากเป็นเหรียญสภาพเก่า ฟังให้ดีนะครับ เหรียญนี้หากเป็นเหรียญสภาพเก่า ขายได้ผมรับซื้ออันละสี่ร้อยครับ ฟังให้ดีนะ หากเป็นเหรียญสภาพเก่า ผมรับซื้ออันละสี่ร้อยแต่ฟังให้ดีครับ แต่ฟังให้ดีหากเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกแบบนี้ ผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน ครับ เพื่อนๆพี่ๆดูฮะ เหรียญสองเหรียญนี้ไม่เหมือนกันครับ เหรียญสองเหรียญนี้สี่หกเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ใหม่ๆแบบนี้อันละเจ็ดร้อยครับ ใหม่ๆแบบนี้อันละ สองพัน เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้นะ ผมมีจุดสังเกตความแพง ฟังให้ดีนะครับ ผมมีจุดสังเกตความแพง เพื่อนๆพี่ๆดู เหรียญสองเหรียญนี้คนละบล็อก เหรียญสองเหรียญนี้คนละบล็อก เหรียญซ้ายมือคือเหรียญแบบหมุนเวียนขวามือคือเหรียญแบบบล็อกแผง ดูนะครับ ดูตรงนี้ฮะ เหรียญสองเหรียญนี้มันต่างกันตรงไหน เพื่อนๆพี่ดูตรงเลขห้านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะ ดูตรงเลขห้านะครับ ดูตรงเลขห้านะ ตรงนี้นะ มีจุดสังเกตความแพงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่ะ พี่ๆแชร์ไปก่อนนะ แชร์ไปก่อนครับ เหรียญห้าบาท ชุดนี้จ่ายเงินเยอะเลย อ่ะ เพื่อนๆพี่ดู เลขห้าครับ พี่ๆดูในตัวเลขห้าครับ มันจะมีขีดขีดนี้อยู่ เพื่อนๆพี่ๆดูนะ มันจะมีขีดเส้นนี้ครับ นี่เส้นที่ผ่าตัวเลขห้ามาถึงตรงนี้ ดูนะครับ มันจะมีขีดที่ผ่าเส้นเลขห้ามาถึงตรงนี้ฮะ ดูแล้วจำแล้วสังเกตนะครับ ดูแล้วจำแล้วสังเกตนะ เห็นไหมครับ ใครเห็นเส้นที่ผมชี้ พิมพ์เห็นให้ผมหน่อยดีกว่า ใครเห็นเส้นที่ผมชี้ พิมพ์เห็นมาหน่อยครับ นี่ผ่ากลางเลขห้ามาเลยดูนะครับ ดูนะในร่องตัวเลขห้า ใครเห็นเส้นบ้าง ใครเห็นพิมพ์เห็นมาหน่อยครับ ใครเห็นพิมพ์เห็นแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยนะครับ เห็นพิมพ์เห็นแล้วกดไลค์รัวๆมานะครับ ช่องว่างในตัวหนังสือเห็นไหม มันจะมีเส้นอยู่ในตัวหนังสือครับ เห็นไหมครับ ใครเห็นพิมพ์เห็นแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยอะ เห็นไหมอะ น่าจะมีคนเห็นนะครับ ใครเห็นพิมพ์เห็นมาครับ มีไหมจ๊ะ มีคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขีด ขีดที่อยู่ในร่องตัวเลขห้า เห็นไหมครับ ขีดตรงไหนเอ่ย ขีดตรงนี้ฮะ ดูนะครับ ขีดที่เราสังเกต สมควรที่สังเกตจะอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นขีดเส้นเล็กๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขยายจอนี้ให้ดูก่อน เห็นไหมครับ อ่ะ พี่บี้ดูนะ ขีดมันจะเป็นขีดเส้นเล็กๆอยู่นี้ แต่ใครอ่ะ เดี๋ยวส่องให้ดูอีกหนึ่งรอบก่อน เดี๋ยวงงนะ เดี๋ยวงงครับ เหรียญอันนี้เดี๋ยวงงครับ ดูนะ ถ้าเป็นบล็อกนี้ สภาพธรรมดาอันหนึ่งประมาณสี่ร้อยบาทครับ อันหนึ่งประมาณสี่ร้อยบาทครับ แต่ฟังให้ดีครับ เหรียญห้าบาทอันนี้ เป็นเหรียญที่ออกมาจากกรมธนารักษ์เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ออกจ่ายแลกหรือให้ประชาชนแลกในราคาเหรียญละฟังให้ดีนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเพราะทางกรมธนารักษ์รู้ครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกมีราคาใครที่ไปแลกเหรียญห้าบาทปีสี่หกอันนี้ไว้ติดต่อผมมาผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน ครับใครไม่ซื้อขนมาขายผมฟังให้ดีนะครับใครไม่ซื้อขนมาขายผมอ่ะเรามาดูครับดูนะเมื่อกี้มีเส้นนะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับ มีเส้นไหมอ่ะเหรียญนี้มีเส้นไหมครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับมีเส้นไหมครับมีเส้นไหม อ่ะดูนะครับอันนี้มีเส้นไหมครับ พิมพ์บอกนะครับพี่ๆฮะมีเส้นหรือไม่มีเส้นครับเหรียญนี้ครับดูในตัวเลขห้าครับแค่ดูแค่นี้ราคาก็พุ่งแล้วฟังให้ดีนะแค่ดูแค่นี้ราคาก็พุ่งแล้วนะครับดูนะครับ ห้าบาท ไม่มีขีดเห็นไหมครับใครมีขีดหรือไม่มีขีดครับมีเส้นหรือไม่มีเส้นครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะเส้นตรงไหน เส้นที่อยู่ในร่องเลขห้าฮะ เส้นที่อยู่ในร่องเลขห้าอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับดูนะดูเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้มีเส้นอ่ะเส้นดูนะครับเห็นเส้นไหมครับดูนะเหรียญนี้มีเส้นครับเหรียญนี้เพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนะครับ เป็นเหรียญไม่มีเส้นดูนะครับคนละบล็อกนะคนละบล็อกนะครับมีไหมครับอันนี้ไม่มีเส้นครับหากใครพบเจอเหรียญห้าบาทเวลาเขาจ่ายแรกเนี่ยเมื่อกรมธนารักษ์เนี่ยเพื่อนๆพี่เขาจ่ายมาเป็นแบบนี้เลยนะ เขาจ่ายมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ดูนะเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับห้าบาทปีสี่หกใครมีแผงแบบนี้ผมรับซื้อแผงละ สองพัน นะ ใครมีแผงแบบนี้ผมรับซื้อแผงละ สองพัน นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ เมื่อวานมีคนเอามาขายครับชุดนี้รับเงินมากถึง หกเจ็ดหมื่น ครับรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทเพียงแค่เหรียญห้าไม่กี่เหรียญครับพี่ก็บอกว่ามีลูกมีหลานเอาไปเข้าคิวแรกมาผมบอกเลยขนมาเลยพี่ใครมีแบบนี้ขนมาเลยครับพี่ก็บอกว่าเฮ้ยแบงค์รับซื้อจริงไหมวะเดี๋ยวพี่ไปแลกมาให้เจ็ดร้อยห้าสิบขายได้ สองพัน ขนมาพี่ แผงเหรียญห้าบาทชุดนี้รับเงินกับผมมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทครับ รับเงินกับผมมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทใครที่มีเหรียญห้าบาทไม่ว่าจะเป็นสี่สิบไม่ว่าจะเป็นสี่สิบหกฟังให้ดีนะครับผมยินดีรับซื้อจ่ายเงินสดแน่นอนเก่าๆแบบนี้ครับสภาพผ่านการใช้งานมาเหรียญละสี่ร้อยฮะลำเลียงมาครับที่อื่นผมว่าน่าจะปรับราคาลดแล้วผมรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทไม่อั้นนะ ไม่อั้นครับต้องใช้คำนี้เลยครับว่าไม่อั้นอ่ะเรามาดูอีกหนึ่งรอบก่อนจะจากกันไปครับดูให้ดีฮะนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีสี่หกบล็อกธรรมดาจะมีเส้นอยู่ตรงเลขห้าอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะ แบบนี้ขายได้เหรียญละสี่ร้อยครับแบบนี้ขายได้เหรียญละสี่ร้อยฮะแต่ถ้าเกิดหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนะในราคาเหรียญละ สองพัน ครับในราคาเหรียญละ สองพัน บาทใครมีติดต่อเรามาฮะดูนะครับใครมีติดต่อเรามาจำนวนเยอะๆก็รับนะครับแบบพี่ท่านนี้นะฮะรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเหรียญห้าบาทรัชกาลเก้าปีสี่หกครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญห้าบาทที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเพียงแค่เพื่อนๆรู้ครับว่าเหรียญแบบนี้มันสามารถขายได้ใครที่ไปแลกแผงแบบนี้มาในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบผมรับซื้อ สองพัน บาทไม่อั้นนะติดต่อเรามาครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาฟังผมไม่ดีนะหากเหรียญของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับมาณที่นี้พี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับ FC ทั้งสามร้อยกว่าท่านนะขณะนี้ครับรบกวนเลยใครที่รู้แล้วครับเหรียญห้าบาทที่ผมประกาศรับซื้อ อี พี นี้เป็นเหรียญห้าบาทปีพศอะไรช่วยพิมพ์บอกน้องด้านล่างหน่อยครับช่วยพิมพ์บอกน้องด้านล่างหน่อยว่าเหรียญห้าบาทที่แบงค์ซื้อเป็นปีอะไรพิมพ์ด้านล่างมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพี่จ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจกันนะครับในการทำคลิปดีๆทำไลฟ์สดดีๆออกมานะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง สี่ถึงห้าร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับพี่จ๋า Facebook โดนปิดกั้นขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์เด้อไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณพี่สมหวังอินทรสุวรรณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่มิตรครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับมา
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ